สวัสดีครับ พวกเราจะมานำเสนอโรงงานผลิตน้ำมันพืช เสนออาจารย์ศิริรัตน์ วัชรวิชานันท์ ในวิชา 616221 Chemical Engineering Process บริษัทที่เราเลือกนะครับ คือบริษัทธนากรผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชจำกัด บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2517 ด้วยความสำคัญของอุตสาหกรรมน้ำมันพืชและกากพืชน้ำมัน ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีบทบาทขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยบริษัทนี้เป็นผู้ผลิตน้ำมันพืชที่มีคุณภาพภายใต้เครื่องหมายการค้ากุ๊ก เป็นแบรนด์ที่ครองใจผู้คนหลาย ๆ คนมาโดยตลอด จนได้รับรางวัลซูเปอร์แบรนด์ 8 ปีซ้อน ปัจจุบันสินค้าที่บริษัทนี้จำหน่ายได้แก่ น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน และน้ำมันคาโนล่า นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์กากพืชน้ำมันเพื่อเป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ ตลอดจนผลิตภัณฑ์ที่ทำจากถั่วเหลืองเพื่อการค้าภายในประเทศและการส่งออก เช่น เลซิทีน และบริษัทนี้นะครับ ยังมุ่งเน้นในการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การลดมลพิษและขยะของเสียจากการผลิต การใช้งานพลังงานทางเลือก จนทำให้บริษัทนี้ได้รับรางวัล Green Industry ระดับ 5 จากกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งนับได้ว่าเป็นโรงงานสกัดน้ำมันพืชรายแรกและรายเดียวในประเทศที่ได้รับรางวัลนี้
กระบวนการผลิตน้ำมันปาล์มโอเลอีน แบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนหลัก คือ 1. การสกัดน้ำมันปาล์มดิบ และ 2. การกลั่นน้ำมันให้บริสุทธิ์ ขั้นตอนที่ 1 การสกัดน้ำมันปาล์มดิบ แบ่งเป็น 6 ขั้นตอนย่อย คือ 1. การรับทะลายปาล์ม เริ่มต้นจากการรับทะลายปาล์มสดจากเกษตรกร ซึ่งผ่านการคัดคุณภาพอย่างดี ทะลายปาล์มที่ดีควรสุกพอดี ไม่ช้ำ และต้องนำส่งโรงงานภายใน 24 ชั่วโมงหลังการเก็บเกี่ยว เพื่อป้องกันการเกิดกรดไขมันอิสระ ที่จะส่งผลต่อคุณภาพของน้ำมัน 2. การนึ่งทะลายปาล์ม ทะลายปาล์มจะถูกนำเข้าหม้อนึ่งขนาดใหญ่ที่ใช้ไอน้ำแรงดันสูง อุณหภูมิประมาณ 140-150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 60-90 นาที การนึ่งมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ หยุดการทำงานของเอนไซม์ไลเปส เอนไซม์ชนิดนี้จะย่อยสลายน้ำมัน ทำให้ค่า FFA สูงขึ้น การนึ่งจึงเป็นการรักษาสภาพของน้ำมันไว้ ทำให้ผลปาล์มหลุดจากทะลายง่ายขึ้น ความร้อนจากไอน้ำช่วยให้ขั้วของผลนิ่มลง ทำให้เปลือกและเนื้อปาล์มอ่อนนุ่ม เพื่อให้ง่ายต่อการบีบอัดน้ำมันในขั้นตอนต่อไป 3. การแยกผลปาล์มออกจากทะลาย หลังจากนึ่งเสร็จ ทะลายปาล์มจะถูกนำเข้าเครื่องตีปาล์ม ซึ่งเป็นลูกกลิ้งขนาดใหญ่ที่จะหมุนและเหวี่ยงทะลายปาล์มเพื่อให้ผลปาล์มหลุดออกจากขั้ว เหลือไว้แต่ทะลายปาล์มเปล่า ซึ่งจะถูกนำไปเป็นเชื้อเพลิงในโรงงานต่อไป 4. การย่อยผลปาล์ม ผลปาล์มที่ได้จะถูกส่งต่อไปยังถังย่อย ซึ่งมีใบพัดกวนเพื่อฉีกเนื้อปาล์มให้แตกออกจากเมล็ด และทำให้เซลล์ที่เก็บน้ำมันในเนื้อปาล์มแตกตัวออกมากที่สุด เตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนการสกัด 5. การสกัดหรือหีบน้ำมัน เนื้อปาล์มที่ผ่านการย่อยแล้วจะถูกป้อนเข้าเครื่องหีบแบบเกลียว ซึ่งจะบีบอัดอย่างรุนแรงเพื่อคั้นเอาน้ำมันปาล์มดิบออกมา น้ำมันที่ได้ในขั้นตอนนี้จะยังคงมีส่วนผสมของน้ำ กากใย และตะกอนต่างๆ ปะปนอยู่ ส่วนที่เหลือจากการหีบคือกาก ซึ่งประกอบด้วยเส้นใยและเมล็ดในปาล์ม 6. การทำให้น้ำมันใส น้ำมันดิบที่ได้จากการหีบจะถูกส่งไปยังถังกรองขนาดใหญ่ เพื่อแยกน้ำและของแข็งหรือตะกอนต่างๆ ออก โดยอาศัยหลักการความหนาแน่นที่ต่างกัน น้ำมันจะลอยอยู่ชั้นบน ส่วนน้ำและตะกอนจะอยู่ด้านล่าง จากนั้นอาจจะมีการใช้เครื่องเหวี่ยงเพื่อทำความสะอาดและไล่ความชื้นอีกครั้ง จนได้เป็นน้ำมันปาล์มดิบที่มีความชื้นต่ำและพร้อมส่งไปยังโรงกลั่น
ขั้นตอนที่ 2 การกลั่นน้ำมันให้บริสุทธิ์ ซึ่งเกิดขึ้นที่โรงงานของธนากร น้ำมันดิบสู่น้ำมันปรุงอาหาร น้ำมันปาล์มดิบที่ได้จากโรงหีบว่าเหมือนน้ำผลไม้คั้นสด ที่ยังมีสีเข้มหรือสีแดงส้ม มีกลิ่นแรงเฉพาะตัว มีตะกอนหรือยางเหนียวปนอยู่ ยังไม่เหมาะจะนำมาทำอาหารโดยตรง กระบวนการกลั่นก็คือการปรุงและกรองน้ำมันดิบ เพื่อเอากลิ่นสีและสิ่งที่ไม่ต้องการออกไป จนกลายเป็นน้ำมันพืชสีเหลืองใสไม่มีกลิ่นที่เราคุ้นเคยและใช้กันในครัวครับ แบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนย่อย 1. การกำจัดยางเหนียว ในน้ำมันดิบจะมีสารคล้ายๆ ยางหรือกาวเหนียวๆปนอยู่ ซึ่งถ้าไม่เอาออกจะทำให้น้ำมันเหม็นหืนง่าย และมีตะกอนเวลาเก็บไว้นานๆ ขั้นตอนนี้เหมือนการล้างครั้งแรก โดยการเติมกรดฟอสฟอริก คือกรดที่ไม่เป็นอันตราย และน้ำเข้าไปทำปฏิกิริยาให้ยางเหนียวจับตัวเป็นก้อน แล้วแยกตะกอนนี้ทิ้ง น้ำมันก็จะสะอาดขึ้นในระดับหนึ่งครับ 2. การฟอกสี น้ำมันปาล์มดิบมีสีแดงส้มเข้มเพราะมีสารแคโรทีนอยด์เยอะ ตัวเดียวกับที่ทำให้แครอทมีสีส้ม ซึ่งมีประโยชน์แต่ก็มีกลิ่นเฉพาะตัว และทำให้สีของอาหารเพี้ยนได้ ขั้นตอนนี้จึงเป็นการดูดสีออก โดยการนำผงดินชนิดพิเศษที่เรียกว่าดินพอกสีมาผสมกับน้ำมัน ผงดินนี้จะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กที่คอยดูดซับเม็ดสีต่างๆไว้ แล้วจึงกรองผงดินนี้ออกไป ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือน้ำมันที่มีสีเหลืองอ่อนสวยงามครับ 3. การกำจัดกลิ่น ถึงแม้จะฟอกสีแล้ว แต่น้ำมันก็ยังคงมีกลิ่นเฉพาะตัวของปาล์มหลงเหลืออยู่ และมีกรดไขมันอิสระปนเปื้อนอยู่ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นหืน และทำให้เกิดควันเยอะเวลาทอดอาหารที่อุณหภูมิสูงครับ ขั้นตอนนี้เปรียบเสมือนการอบไล่กลิ่น โดยการพ่นไอน้ำร้อนจัดอุณหภูมิสูงถึง 240-260 องศาเซลเซียส เข้าไปในน้ำมันภายใต้สภาวะสุญญากาศ ความร้อนและไอน้ำจะช่วยระเหยสารที่ทำให้เกิดกลิ่น และกรดไขมันอิสระให้หลุดลอยออกไปจนหมด เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้เราจะได้น้ำมันที่บริสุทธิ์ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และไม่มีรสชาติครับ 4. การแยกไข ขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเพื่อให้ได้น้ำมันสำหรับทอดที่เราใช้กัน นึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเราเอาน้ำมันหมูไปแช่ตู้เย็น ส่วนที่เป็นไขขาวๆ จะแข็งแยกชั้นกับส่วนที่เป็นน้ำมันใส กระบวนการนี้ใช้หลักการเดียวกัน โรงงานจะนำน้ำมันที่กำจัดกลิ่นแล้วมาทำให้เย็นลงอย่างช้าๆ ในถังควบคุมอุณหภูมิ ส่วนประกอบของน้ำมันที่มีจุดเยือกแข็งสูงกว่าไขมันจะเริ่มจับตัวกันเป็นผลึกของแข็งเล็กๆ สีขาวขุ่น เรียกว่าปาล์มสเตียริน ในขณะที่ส่วนประกอบที่มีจุดเยือกแข็งต่ำกว่า จะยังคงสภาพเป็นของเหลวใสเหมือนเดิม เรียกว่าน้ำมันปาล์มโอเลอีน จากนั้นก็นำไปกรองเพื่อแยกทั้งสองส่วนออกจากกัน น้ำมันปาล์มโอเลอีนของเหลว คือน้ำมันปาล์มขวดที่เราใช้ปรุงอาหารกันทุกวันนี้ มีสถานะเป็นของเหลวใสที่อุณหภูมิห้อง ปาล์มสเตียรินของแข็ง คือส่วนที่เป็นไข จะถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่น เช่น ทำเนยเทียม เนยขาว สบู่ หรือเทียนไข หลังจากผ่านกระบวนการทั้งหมดนี้ น้ำมันปาล์มโอเลอีนก็จะถูกส่งไปตรวจสอบคุณภาพอีกครั้ง ก่อนบรรจุขวดส่งไปขายครับ
ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ process flow diagram ของกลุ่มเรานะครับขั้นตอนแรกมุมบนซ้ายมือสุดนะครับ จะเป็นของ crude oil tank นะครับ เครื่องมือที่ใช้จะเป็น storage tank นะครับ เพื่อกักเก็บน้ำมันปาล์มดิบครับ จากนั้นจะส่งต่อไปยังกระบวนการ sterilization นะครับ ที่อุณหภูมิ 140 องศาเซลเซียสนะครับ เครื่องมือที่ใช้จะเป็น steam sterilize ครับ เพื่อใช้แรงดันน้ำสูงเพื่อทำลายเอนไซม์แล้วก็ลดความชื้นของทลายปาล์มครับ ต่อมาจะส่งต่อไปยังกระบวนการ threshing นะครับ เครื่องมือที่ใช้จะเป็น rotary drum thresher นะครับ คือการแยกผลปาล์มออกจากทลายหลังจากการนึ่งครับ จากนั้นจะส่งต่อไปยังกระบวนการ separation นะครับ เครื่องมือที่ใช้จะเป็น separator หรือว่าการแยกนะครับ จะทำการแยกเนื้อปาล์มออกจากสิ่งเจือปน เช่น กาก เส้นใย และก็เปลือกครับ จากนั้นจะส่งต่อไปยังกระบวนการ oil extraction นะครับ เครื่องมือที่ใช้จะเป็น expeller press หรือ screw press นะครับ จะทำหน้าที่บีบอัดเนื้อปาล์มเพื่อให้ได้น้ำมันปาล์มดิบนะครับ ตัวไฟเบอร์จะออกทางด้านขวานะครับ ส่วนตัวน้ำมันจะออกทางด้านล่างครับ เพื่อส่งต่อไปยังกระบวนการ clarification นะครับ เครื่องมือที่ใช้จะเป็น centrifugal นะครับ จะทำให้น้ำมันใสขึ้นครับ จะทำหน้าที่แยกน้ำออกจากน้ำมันโดยการตกตะกอนหรือการเหวี่ยงครับ ต่อมาจะส่งต่อไปยังกระบวนการ Palm Oil Refining นะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็คือ Neutralization Tank นะครับ จะเป็นการกำจัดกรดไขมันอิสระ หรือว่า FFA นะครับ และสิ่งเจือปนอื่นๆ จากนั้นจะส่งต่อไปยังกระบวนการ degumming นะครับ ก็คือการกำจัดยางเหนียว เราจะใช้เป็นตัวกรดฟอสฟอริกกับน้ำเพื่อกำจัดสารฟอสฟาไทต์หรือว่ายางเหนียวออกนะครับ เครื่องมือที่ใช้จะเป็น mixing tank นะครับ ต่อมาก็จะส่งต่อไปยังกระบวนการ bleaching นะครับ คือการฟอกสีครับ เพราะว่าตัวน้ำมันจะได้เป็นตัวสีส้มเราก็เลยต้องทำการฟอกสี ก็คือการกำจัดสีและก็โลหะหนักครับ เครื่องมือที่ใช้จะเป็นตัว bleaching reactor นะครับ จากนั้นจะส่งต่อไปยังกระบวนการ deodorization นะครับ ก็คือการกำจัดกลิ่น จะใช้เป็นตัว deodorizer column นะครับ ที่อุณหภูมิ 240 องศา ถึง 260 องศา จะใช้เป็นไอน้ำกลั่นเพื่อลดกลิ่นและสารระเหยในน้ำมันครับ ตัว eliminate vapor นะครับ จะออกทางด้านบน แล้วก็ตัวน้ำมันจะออกมาทางด้านล่างของคอลัมน์ครับ เพื่อส่งต่อไปยังกระบวนการ fractionation นะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นเครื่องมือ fractionation unit นะครับ เพื่อทำให้น้ำมันเย็นลง แล้วก็เพื่อให้ตกผลึกปาล์มสเตียริน และก็แยกปาล์มโอลีนออกนะครับ โดยจะมีฟิลเตอร์การกรองออก แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะเป็นตัวปาล์มโอลีน และก็ปาล์มสเตียรินครับ
กระบวนการบรรจุน้ำมันปาล์มโอเลอิน Packaging Process แบ่งเป็น 8 ขั้นตอนย่อยๆนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เตรียมและทำความสะอาด Container Preparation and Cleansing นะครับ ภาชนะเปล่า เช่น ขวดถุงปี๊บนะครับ จะถูกลำเลียงเข้าสู่สายพานการผลิตครับ เครื่องเป่าลมแรงดันสูง Air Jet จะเป่ากำจัดฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกออกจากภายในภาชนะนะครับ เพื่อให้ความมั่นใจในความสะอาดก่อนบรรจุนะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ บรรจุน้ำมัน Filling นะครับ ภาชนะที่สะอาดแล้วจะเคลื่อนย้ายไปยังเครื่องบรรจุอัตโนมัตินะครับ Filling Machine หัวจ่าย nozzle นะครับ จะเติมน้ำมันโอเลอินนะครับ ลงในภาชนะแต่ละใบในปริมาณที่แม่นยำตามที่ตั้งค่าไว้นะครับ เช่น 1 ลิตรจะมีเปอร์เซ็นต์ควบคุมปริมาตรนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ การปิดฝา capping นะครับ หลังจากเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ขวดจะถูกส่งต่อไปยังเครื่องปิดฝาอัตโนมัติ เครื่องจะสวมและหมุนเกลียวฝาให้แน่นสนิทนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วซึม และรักษาคุณภาพของน้ำมันนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ติดฉลาก Labeling นะครับ ขวดที่ปิดฝาเรียบร้อยแล้ว จะวิ่งผ่านเครื่องติดฉลากนะครับ เครื่องจะติดฉลากสินค้าที่มีข้อมูลครบถ้วน เช่น ตราสินค้า ข้อมูลโภชนาการ ส่วนประกอบ ลงบนขวดโดยอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ วันที่ผลิต Date Coding เครื่องพิมพ์ Inkjet หรือเลเซอร์นะครับ จะยิงวันที่ผลิต MFG วันที่หมดอายุ EXP หรือรหัสรุ่นการผลิต Batch Number ลงบนตัวขวดหรือฝานะครับ เพื่อการตรวจสอบย้อนกลับ ขั้นตอนที่ 6 นะครับ การตรวจสอบคุณภาพ Quality Inspection นะครับ มีการตรวจสอบคุณภาพครั้งสุดท้าย ด้วยการตรวจด้วยสายตาพนักงานนะครับ หรือระบบกล้องอัตโนมัติ Vision System ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ เช่น ปริมาณน้ำมัน การปิดฝา การติดฉลาก และความคมชัดของวันที่นะครับ หากพบข้อบกพร่องจะถูกคัดออกจากสายพานครับ ขั้นตอนที่ 7 นะครับ บรรจุลงกล่อง Case Packing ขวดน้ำมันที่ผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับ จะถูกจัดกลุ่ม เช่น 12 ขวด เครื่องจักรจะบรรจุขวดลงในกระดาษโดยอัตโนมัติ และทำการปิดผนึกลังนะครับ ขั้นตอนที่ 8 จัดเรียงบนพาเลท Palletizing ลังน้ำมันจะถูกลำเลียงไปที่ทางท้ายสายการผลิตนะครับ แขนกล Robotic Arm หรือพนักงานจะจัดเรียงลังทั้งหมดขึ้นบนแท่นวางสินค้าพาเลท จากนั้นจะห่อด้วยฟิล์มพลาสติกให้หนาแน่นนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดเก็บสินในคลังสินค้าหรือขนส่งไปยังลูกค้าต่อไปนะครับ
เทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตของโรงงานนี้ คือเทคโนโลยีการกลั่นทางกายภาพ Physical Refining เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มโดยกระบวนการกำจัดกลิ่นจะทำหน้าที่กำจัดกรดไขมันอิสระไปพร้อมกับสตีมที่อุณหภูมิสูง ซึ่งมีข้อดีกว่าการกลั่นทางเคมีคือ ช่วยลดการสูญเสียน้ำมันในกระบวนการและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเพราะไม่ใช้สารเคมีเลย เทคโนโลยีต่อไปคือเทคโนโลยีการแยกไขแบบแห้ง Dry Fractionation เป็นเทคโนโลยีแยกไขที่ไม่ใช้สารเคมีหรือตัวทำละลายใดๆเลย แต่ใช้หลักควบคุมอุณหภูมิให้ไขมันเนี่ยตกผลึกตามธรรมชาติ แล้วแยกของเหลวและของแข็งออกด้วยกัน ด้วยการระบบกรอง เช่น Membrane Filter ซึ่งให้ประสิทธิภาพการแยกที่ดี และได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง และเทคโนโลยีต่อไปนะครับ คือการจัดการพลังงาน Energy Management โรงงานนี้นะครับมีการออกแบบระบบแลกเปลี่ยนความร้อน Heat Exchanger เพื่อนำพลังงานความร้อนจากกระบวนการต่างๆเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ เช่นนำความร้อนจากน้ำมันที่ผ่านการกำจัดกลิ่นแล้ว มาอุ่นน้ำมันดิบก่อนเข้าสู่กระบวนการ ซึ่งช่วยลดต้นทุนด้านพลังงานได้อย่างมีนัยสำคัญ เทคโนโลยีต่อไปนะครับ คือระบบควบคุมอัตโนมัติ Automation Control System โรงงานนี้ได้ควบคุมตัวแปรที่สำคัญในกระบวนการการผลิต เช่น อุณหภูมิ ความดัน และอัตราการไหล ได้อย่างแม่นยำ ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสม่ำเสมอ และปลอดภัยตามมาตรฐานสากล และต่อไปคือแหล่งอ้างอิงของพวกเรานะครับ และทั้งหมดนี้คือการนำเสนอของกลุ่มเราครับ ขอบคุณครับ